สวัสดีค่ะ ชื่อพลอย ศรนรินทร์ค่ะ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงค่ะ ค่ะ ก็ สาม ปีที่ผ่านมาตั้งแต่อยู่ที่โรงเรียนนี้นะคะ ก็รู้สึกมีความสุขค่ะ แล้วก็ประทับใจทุกครั้งค่ะที่ได้มาที่โรงเรียนนี้ ก็รู้สึกอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ทั้งเพื่อนๆ พี่ๆ ที่โรงเรียนของเรานะคะ รวมไปถึงอาจารย์ด้วย อาจารย์ก็น่ารักแล้วก็ใจดีมากเลยค่ะ เวลาเรามีปัญหาอะไรเนี่ยอาจารย์ก็ให้คำปรึกษาได้ทุกเรื่องเลยค่ะ รู้จักค่ะ เพราะว่ามันเป็นอัตลักษณ์ของโรงเรียนสาธิตรามของเราเลยค่ะ Learning by doing เนี่ยก็คือเป็นการเรียนรู้ผ่านทางกิจกรรมนั่นเอง โรงเรียนของเราก็จะมีกิจกรรมให้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เราก็สามารถไปใช้ในชีวิตจริง หรือว่าไปใช้ในประสบการณ์จริงได้ด้วยค่ะ ค่ะ ก็ขอฝากในงาน DSRU Open House ของเราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมมาเข้าร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ ที่โรงเรียนของเราเนี่ยก็มีกิจกรรมให้ร่วมกันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็มีการชิงรางวัลด้วยนะคะ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ แล้วมาเจอกันวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม ธันวาคมนี้ค่ะ บ๊ายบาย